แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนคร ติดตามก่อนใครได้ที่เพจ เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ 24 ฮ่า <laughs> ดื่มครับ รวดเดียวหมดแก้วเลยต้าจี้ ดื่มให้เต็มที่ไปเลยวันนี้ เวลาต่อมา เอางี้ หลงตงเจียง ฉันเห็นแก่หน้าต้าจี้ ฉันจะให้ทางเลือกกับแก ยัดเงินไป 2,000 หยวนไม่เสียเปล่า ในที่สุดพี่จินก็ยอมใจอ่อนแล้ว เดือนนี้จ่ายค่าดูแลมาครึ่งหนึ่งแต่ยังไงลูกสาวแกก็ต้องไปกับฉัน คุณชายถูกใจนางเด็กนี่ ต้องการให้มันไปปรนเปรอคืนนี้ถ้าไม่อยากตายก็ส่งตัวมันมา ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันใจร้าย พี่เปียว เลิกเล่น ล้อเล่นหรือเปล่า ลูกสาวของผมเพิ่งจะขึ้นม.4 เองยังเด็กอยู่เลย เรื่องอื่นก็ยังพอคุยกันได้ครับ เพีย เป็นแค่ไอ้แก่จนๆไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรกับฉันทั้งนั้น คิดว่าตัวเองยังเป็นเถ้าแก่เหมือนตอนนั้นหรือยังไง หลงตงเฉียง แกเป็นคนรู้จักเจียมตัว แขนงัดกับขาไม่ได้ฉันได้ แกก็งัดกับคุณชายฟู่ไม่ได้ฉะนั้น ส่งตัวลูกสาวแกออกมาซะดีๆ แล้วแกจะไม่ได้เป็นอะไร ไอ้พวกชั่ว แกคิดจะแตะต้องลูกสาวฉัน ก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อน <laughs> ทำมาเป็นขู่ ให้โอกาสดีๆก็ไม่เอา ถ้าไม่ใช่เพราะเงิน 2,000 หยวนฉันก็ไม่สนใจแกหรอกนะ เอ๊ะ คุกเข่าให้พี่เปียวเดี๋ยวนี้ คุณชายถูกใจลูกสาวแก มันก็เป็นโชคดีแค่ไหนแล้ว เป็นแค่พ่อค้าจนๆ แม้แต่เค้กดีๆสักก้อนหนึ่งก็ยังซื้อไม่ได้ สมน้ำหน้าแล้วที่ตอนนั้นโดนหลอกแกมันตัวอับโชคใครอยู่กับแกก็มีแต่อับโชค <laughs> คนสวยไปกับพี่เถอะ พี่รับรองเลยว่าจะไม่รุนแรง ไอ้ชั่ว แกกับฉัน จบกันแค่นี้แหละยาตี เฮือ ต่อกันตอนที่ 25 กันนะครับ ฮียาตี เฮ้ย ไอ้ฮานี่ตี เอามันให้ตายเลยวันนี้แหละที่กูจะเหยียบศพมึงตีตี
พ่อ อย่าทำอะไรพ่อนะ พ่อลูกคู่นี้น่าสงสารจัง
ช่วยไม่ได้ล่ะนะ พี่เปียวเป็นขาใหญ่ของตลาดนี้ใครจะไปกล้ายุ่ง เฮ้อ ก็คงทำได้แค่ยอมรับชะตากรรมเท่านั้นแหละ ตี เฮ้
ชิง
มากันเป็นฝูงขนาดนี้ แต่รังแกแค่คนคนเดียวไม่อายกันบ้างหรือไง
เอ๊ะ ดูสิคนอะไรหลอกขนาดนี้ ยังกับพระเอกขี่ม้าขาวเลย ไม่ไหวแล้ว มาเล่นให้ใจฉันตื่นเต้นแบบนี้เธอว่าฉันควรจะทำยังไงดี เขาคือ
น้องพี่
พี่เหรอ
พี่เองพี่กลับมาแล้ว
หนูไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เป็นพี่จริงๆด้วย พี่กลับมาแล้ว พี่กลับมาหาหนูแล้วจริงๆ พี่รู้ไหม หนูขอพรวันเกิดกับเค้ก หนูขอให้เจอกับพี่เร็วๆ ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นจริงเร็วขนาดนี้ พี่จะไม่หายไปไหนอีกแล้วใช่ไหมคะ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม
กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ